สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสาธิตการนวดน่องด้วยตัวเองนะคะ การนวดน่องนะคะ หลักๆเราจะเน้นกล้ามเนื้อ เรียกว่ากล้ามเนื้อ gastrocnemius จะเป็นกล้ามเนื้อบนสุดนะคะ ข้างในก็จะมีกล้ามเนื้อ soleus นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ็นร้อยหวายนะคะ ซึ่งก่อนเรานวดก็เอฟฟลาดสักหน่อยนะคะ อันนี้นะคะของพิมพ์จะมี เส้นเลือดขอดบริเวณนี้นะคะ เส้นเลือดขอดระดับนี้สามารถนวดได้นะคะ นวดผ่านบริเวณนี้ได้ คลึงเบาๆนะคะ แต่ไม่ควรไปกดจุดหรือไปเน้นนวดหนักๆนะคะ ในกรณีที่เราเจอลูกค้าที่เป็นเส้นเลือดขอดนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้โอเค แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดขอดที่โป่งพองขึ้นมานูนจนเจ็บ อันนั้นห้ามนวดเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เลือดที่คั่งอยู่ในบริเวณเส้นเลือดขอดนะคะ ถูกกดแล้วมันเคลื่อนย้ายอาจจะไปอุดขั้วปอดหรือขั้วหัวใจได้นะคะ ซึ่งอันตรายเราก็จะงดเว้นนะคะไปนะคะ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการนวดนะคะ เริ่มแรกเนี่ยให้จับนะคะ จับกล้ามเนื้อนะคะ แล้วจับขยับขึ้นลงลักษณะนี้นะคะ เพื่อคลายนะคะ กล้ามเนื้อของเรานะคะ เราจะได้เช็คได้ด้วยว่าบริเวณไหนที่มันตึงนะคะ ทำสัก3รอบนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาแก้ที่บริเวณเอ็นร้อยหวายก่อนนะคะเอ็นร้อยหวายเนี่ยเวลาเรานวดนะคะ อย่างถ้าเรานวดตัวเองอ่ะการกดลักษณะนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรนะคะ ให้จับเอ็นร้อยหวายแล้วก็ขยับนะคะ ขยับซ้ายขวาซ้ายขวาลักษณะนี้นะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ หรือว่าจะดันขึ้นนะดันขึ้นแล้วค้างไว้ หรือว่าจะกดลงนะคะ กดเฉพาะเอ็นร้อยหวายนะคะแล้วคือเรากดให้มันเกิดการหมุนไปอย่างเงี้ยค่ะ ดันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาลักษณะนี้นะคะทำสักพักนะคะ จนกว่าบริเวณนี้มันจะคลายนะ สังเกตนะคะ พิมพ์ทำไปสักพักตอนนี้มันเริ่มคลายแล้วนะคะ มัน วงในการขยับอะค่ะ มันขยับได้ง่ายมากขึ้นนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ย เวลาเราขยับมันขยับได้ยากนะคะ แล้วก็ขยับจนมาถึงบริเวณนี้นะคะ ทีนี้พอบริเวณนี้อ่อนแล้วนะคะ ก็ใช้การเอฟรานะคะ ใครจะใช้มือก็ได้นะคะ แต่ของพี่มันมีหินประจำตัวนะ ถึงก็จะใช้ในการสไลด์ลักษณะนี้นะคะ บางคนนะคะถามเข้ามาเยอะเนาะหลายคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับหินตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นหินที่พิมพ์ออกแบบเองนะคะ ไม่มีขายที่ไหน เพราะพิมพ์เป็นคนดีไซน์เองนะคะ
ติดต่อซื้อได้ที่เพจ Spa Born Academy นะคะ
เวลาเราใช้งานนะคะ เราก็จะทำการสไลด์ลักษณะนี้ เราจะเน้นสไลด์นะคะ จะขึ้นหรือลงก็ได้นะคะ แต่ให้ เน้นสไลด์ตรงกลางก่อนนะคะ สามารถคว่ำลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งหินเนี่ยจะนะคะกดได้ ทุกทิศทางเลยนะคะ มันก็จะกด แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้ให้หาเส้นชิดกระดูกหน้าแข้งนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็นะคะมันก็จะใช้หินในการสไลด์ ถ้าคุณไม่มีหินนะคะ ใช้นิ้วโป้งสไลด์แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครมีหินนะนักเรียนพิมพ์ก็สามารถจะมีหินชนิดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้สไลด์จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงก็ได้นะคะ ได้หมดนะคะ ในส่วนของนะคะ หัวของกล้ามเนื้อ gastrocnemius นะเราก็ใช้ท้องหินนะคะ ในการสไลด์ลงได้เลยนะคะ ประหยัดแรงได้มากนะคะ แล้วเวลาเรานวดมันก็ถึงเส้นด้วยนะคะ ดีกว่าการใช้มือนะคะ เพราะถึงเวลาปวดเมื่อยมาเนี่ย หาคนนวดลำบากมากนะคะ เราต้องนวดเองนะคะ ทีเนี้ย พอเรากดจนนิ่มแล้วค่ะ ถ้าอยากจะกดเส้นนะคะ ตรงนี้ถ้าเรากดค่ะ มันจะเป็นขอบของกล้ามเนื้อโซเลียสนะคะ ซึ่งปกติเราสามารถใช้นะคะ นิ้วกดไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะไม่จำเป็นเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเจ็บนะคะ ให้เราใช้การจับลักษณะนี้นะคะ จับเขย่านะคะ จับเขย่า แต่ไม่ต้องกดจุดลึกนะ ถ้ากดจุดลึกมันจะเจ็บนะคะ จะใช้ลักษณะการเขย่าลักษณะนี้นะคะ ถ้าเรามามองในลักษณะนี้ค่ะ ว่ามันคลายหรือยังเวลาเราเขี่ยนะคะ กล้ามเนื้อคุณจะเห็นว่ามันอ่อนแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับอีกข้างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมีความแข็งกว่าแข็งตรงนี้เพราะพิมพ์ยังไม่นวดนะคะ อันนี้เวลาเราจับเนี่ยค่ะ ความแข็งอ่อนจะต่างกันนะคะ ก็เป็นเทคนิคที่นะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ก็เน้นการบีบแล้วดึงออกจากกระดูกแบบนี้นะคะ บีบนะคะ แล้วก็ดึงออกจากกระดูกนะคะ หรือว่าจะบีบแล้วก็ขยับก็ได้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เช็คนะคะว่ากล้ามเนื้อคลายหรือยังนะคะ แล้วก็วิธีการอีกอย่างที่เราใช้นะคะได้ก็คือการนะคะกดไปที่หัวกล้ามเนื้อนะคะ ร่วมกับการกระดกเท้าลักษณะนี้นะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อน่องน่ะมันคลายตัวได้ไวขึ้นนะคะ ก็เป็นเสร็จนะคะสำหรับการนวดน่อง